ให้เพื่อนๆกระโดด2จังหวะต่อเนื่องกัน3ครั้งเพื่อเก็บเยลลี่หมีนะครับ ตรงนี้ให้ปล่อยตกนะครับแล้วค่อยกระโดด2จังหวะหลังจากนั้นให้ใช้ skill 1ครั้งครับ ให้กระโดด2จังหวะ2ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับให้ปล่อยตกแล้วค่อยกระโดด2จังหวะหลังจากนั้นให้ใช้ skill 1ครั้งครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด2จังหวะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด2จังหวะครับ กระโดดแล้วให้ใช้ skill ให้หมดเลยนะครับ เก็บเหรียญใหญ่อันแรกแล้วให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ กระโดด1จังหวะแล้วให้ใช้ skill 1ครั้งครับ ให้วิ่งปกติเลยนะครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 1ครั้งครับ ให้ใช้ skill 1ครั้งเพื่อทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ กระโดดเก็บลูกไฟแล้วให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลยครับ กระโดด2จังหวะขึ้นแท่นนะครับแล้วพอขึ้นแท่นเสร็จให้กระโดดอีก2จังหวะแล้วใช้ skill 1ครั้งครับ กระโดดตามแนวเยลลี่แล้วให้ใช้ skill 2ครั้งนะครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 1ครั้งครับ เก็บตัวใหญ่แล้วให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลยครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 2ครั้งเลยนะครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 2ครั้งเลยนะครับ เก็บหมีใหญ่ข้างหน้าแล้วให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลยครับ วงเวทมาแล้วนะครับครั้งนี้ให้ใช้ skill 4ครั้งรัวๆต่อเนื่องไปเลยครับ กระโดด2จังหวะแล้วให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลยครับ Bonus time นะครับให้เลือกทางเยลลี่หมีแล้วอย่าพลาดนาฬิกากับลูกไฟเลยนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกะจังหวะการกระโดดเอานะครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 2ครั้งเลยนะครับ วงเวทมาแล้วให้ใช้ skill 2ครั้งเลยนะครับ เก็บแม่เหล็กแล้วให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลยครับ กดสไลด์ค้างไว้นะครับพอ skill มาให้ใช้ skill 1ครั้งตรงนี้และด้านหน้าอีก1ครั้งนะครับ ข้างหน้าให้ใช้ skill 1ครั้งครับ ใช้ skill 1ครั้งนะครับ พอคุกกี้วิ่งถึงปลายแท่นนะครับให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลย บริเวณนี้ให้ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด1จังหวะนะครับ วงเวทมาให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ ใช้ skill 1ครั้งนะครับ วงเวทมาให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ กระโดดเก็บปาร์ตี้หมี่แล้วใช้ skill 1ครั้งนะครับ พอถึงแท่นแล้วนะครับให้ใช้ skill สุดท้ายได้เลย เก็บเยลลี่ธรรมดาหมดแล้วนะครับให้กระโดด1จังหวะ วงเวทมาให้ใช้ skill 1ครั้งนะครับ เก็บตัวใหญ่แล้วให้ใช้ skill 1ครั้งครับ ให้ใช้ skill ที่เหลือให้หมดเลยนะครับ skill มารีบใช้ให้หมดเลยนะครับ กระโดดยื้อ2จังหวะครับ เก็บเยลลี่อันที่2แล้วให้กระโดด2จังหวะเลยนะครับ บริเวณนี้ให้กระโดด2จังหวะแบบย้อยนะครับ ให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆเลยนะครับ pattern นี้นะครับให้ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด1จังหวะนะครับ skill ใกล้จบนะครับบินให้สูงแล้วปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดยื้อ2จังหวะครับ